ອໍ ໂຕ ແນວນີ້ບໍ່ໂຕ ຄັກແທ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ແຊບບໍ່ແຊບເດ້.
ໂອ້ ບໍ່ແຊບກໍກິນຄືເກົ່າແລ້ວ ເກົ່າເນາະ. ເອົານີ້ ເອົານ້ຳນີ້ ເອົານ້ຳຫຍັງນີ້? ນ້ຳຫຍັງ ເອົານ້ຳນີ້.
ຕູ້ຈະກິນບໍ່?
ກາເຟບໍ່ ຄືມັນຫຍັງ? ເອົາເນາະ ກໍຕາມໃຈຜູ້ຢາກເດ້ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຄືຢາກກິນກາເຟວ່າຊິໄປອຳດ້ວຍໃຫ້ກິນບໍ່ຊະເນາະ.
ແມ່ຄ້າເຫັນກ້ອງວ່າຫຼົບບາດນີ້.
ກາເຟກໍໄດ້ບໍ່? ເອົາຈັກ
ເອົານ້ຳຫຍັງ?
ເອົາສາມບໍ່?
ເອົາແລ້ວ.
ວ່າມາເອົາຕາມແບບໃຈມັກຮະ.
ມັນຈັ່ງວີດ.
ເອົາສາມບໍ່?
ໄປຈັກຄົນ?
ສອງ ແລ້ວກະປະຕູເອົານ້ຳໃສ ກາເຟກໍໄດ້ ກາເຟສາມກໍໄດ້.
ສາມບໍ່?
ແລ້ວກະອັນນີ້ ຕົວນີ້ນະ ໃຫ້ນ້ອງຄົນນີ້ອັນໜຶ່ງ ສີ່.
ດຽວຜູ້ໜຶ່ງໃນຄົວໄດ້ຊະ.
ຫ້າ ກາເຟກັນນະ.
ກາເຟເບິດນະ.
ກາເຟສີ່.
ກາເຟສີ່.
ອັນນີ້ ນີ້ໜຶ່ງ.
ແຖມນ້ຳກ້ອນ.
ແຖມບໍ່ໄດ້.
ແຖມນ້ຳກ້ອນບໍ່?
ແຖມນ້ຳກ້ອນ.
ນ້ຳກ້ອນກໍບໍ່ແມ່ນແຖມຕິ ເພິ່ນກໍຊື້ມາຄືກັນບໍ່?
ຊື້ຄືກັນ.
ໂອ້ຍ ຊື້ຄືກັນເລີຍ ສອບໜຶ່ງ 30 ເພິ່ນຊື້ມາແຕ່ພະລານ ມາຊື້ໃສ່.
ຂ້າບໍ່ໄດ້ແມ່ນຄົນບ້ານນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ແມ່ນເນາະ.
ເອົາລອງເບິ່ງດູ.
ເອົາລອງກ່ອນ ເຮັບ.
ໃຫ້ລາວລອງ.
ທີ່ຊົມໄດ້ເນາະ.
ຊິມ ຊິມແລ້ວ ສາມາດ.
ເອົາ ຢ່າມັນຄວາມຊິໃຫ້ໃຜກໍໃຫ້.
ເອົາຊ່າງມາເອົາໄວ້ຊ່າງ. ເອົາປະຕູ ເອົາຕູ້ກ່ອນ. ລອງເບິ່ງຢູ່.
ຊ່າງມາເດີ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຄັກເລີຍ.
ຄັກດີ.
ຂອບໃຈເດີແມ່ຄ້າ ສະບາຍເລີຍ ແຊບໄປເລີຍ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຊ່າງເພິ່ນມາເອົາເນາະ ເພາະວ່າຈັບກ້ອງ ຈັບກ້ອງ.
ຕອນນີ້ທາງຊ່າງເພິ່ນກະຖືວ່າ ນີ້ແລ້ວລະບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິ່ງກ່ອນ. ເດ້ຊ່າງ ແລ້ວ ລີດແລ້ວລະບໍ່ ຫຼືວ່າຍັງ?
ຍັງ ຍັງ.
ອໍ ຍັງ ຍັງ ຍັງ
ຍັງຊິເຊັກ.
ອໍ
ມັນເຊື່ອມກັນກ່ອນ.
ອໍ ອັນນີ້ກຳລັງແບບວ່າ <laughs> ຍັງປັບປຸງໃໝ່ຊະກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າທີ່ເຂົ້າທາງເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຄຢູ່ດອກ ເຮົາກໍຄ່ອຍປັບໄປບັດນີ້ເນາະ. ເຈົ້າ. ເຮົາຍໍແລ້ວແລ້ວກະມີແຕ່ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໜັກບັດນີ້.
ບໍ່.
ຄ່ອຍລີດໄປແລ້ວກະຈັດໃຫ້ມັນຕົງໃຫ້ມັນພຽງເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໃຫ້ມັນຊື່.
ให้มันเซิงกันเนาะ
ຖືກເປົ້າໝາຍ
ตามให้ได้ตามเป้าหมายพี่น้องเอ้ย มันกำลังสิเอาเสือกเพียกนี่แหละตามเสือกเพียกพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ เฮาดีดให้มันเข้ากัน ถือว่าย่อแล้วแหละบัดนี้เนาะ ใครแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางนี้ก่อน ทางน้องสายฝนเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้ โต๊ะจะได้สบายดี ออกแล้วบ่ขี้เหงื่อน้ำตาน่ะ
โดยออกแล้ว
ออกแล้ว
โดย
ระวังแน่บัดนี้
เพราะว่าอยู่ที่ดีไซน์
ของนี้ไปอ
ปลิวมาถึง
ยู่ใต้ร่มเนาะเพิ่นเฮ็ด
โอ้แต่ฝนไปดองไปดินดองเขาคืนเขาแจก นั่นแหละไปจะนอน
ไผเฮ็ดให้กิน
มันต้มมันนะ
ใช่ ไผเฮ็ดให้กิน
คนในบ้านนี่แหละ ทางนี่แหละ
อ๋อทางเพิ่นบ่ ปอพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลัง ต้มปลาเนาะ
ต้มส้มเอา
ต้มสดต้นสดเลยบ่ ต้มแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้มปลาตำบักทั่วสิเนาะโอ้ยเขาท่าอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้พักกันนี่ เครื่องครัว ทางเพิ่นกำลังเฮ็ดครัวอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้าง ซื้อปลามาตัวหนึงเมื่อเช้านี้ นี่ให้เพิ่น ต้มกิน ไปแต่พี่น้องเอ้ยทางเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ คือว่าแล้วเรียบร้อยแล้วยอเสาก็บ่ได้มีหยังบัดนี้ มีแต่เฮาพากัน ดีดเนาะแล้วก็เทเอาปูนมา ดีดให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็แม่นแล้ว
ได้หรอ
ที่เข้าทางเด้อประตูยังน่ะประตู มาบัดนี้มีแต่ แล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้ย่อชุงย่อเสาก็แล้วเรียบร้อยแล้วเหลือให้ทางประตูเพิ่นให้พร
ปู
ทางอัน แม่เพชรแน่เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแล้วเรียบร้อยได้นี่เนาะ อ่ะประตูไม้นี่ผมไปนั่งอยู่เสา นี่เสานี่ใครดอกมื้อนี้มันบ่ฮ้อนเนาะ
โดย
อยู่แลดก็มันบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ยอากาศมันเย็นได้มื้อนี้ ให้น้องจำพลมันไปไสเกาะ
แล้วไปงานดองคือเด็กชอแจง
พักผ่อนบ่ งานรองอยู่นี่บ่
โดย
เขาแจ้งเลยนี่
ของเขาพาให้หลาบเลย
ไปซอยเวียกเพิ่นบ่
โดย
ซอยเวียกคือซอยกิน
ชอกิน
ซอยเบิดได้เนาะ
โดย
ทั้งซอยกินทั้งซอยเฮ็ดได้เนาะ
เออ
มันต้องมานำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ขอบอกขอบใจเด้อสั่งเป็นช่วยพ่อนี่ให้ได้มีให้มีแต่สุขการเด้อ พ่อเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเลย จักสิว่าเอื้อยจักสิว่าใด เอื้อยก็แม่นเนาะ ขอดีมกดีใจแล้วประตูนี่ก็
โอ้ย ทางแม่เพิ่นก็
ให้ เพิ่นร่ำรวยเด้อ
ประตูจักปีจ้ะ ทางแม่เพิ่นโทรมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อก็ โทรมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อกี้มีสายเรียกเข้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เด้อ โอ้ไผต่างเอามาปกแล้วนี่เนาะ
โดยพอยานนั้นเด้
นั่นฝนตกเนาะ
อย่าฝนตก ก็ได้
เริ่มซื้อเอาก็ได้ดอกประตูเอ้ย เนาะ ดีใจนำประตูโจยแล้วบัดนี้เนาะ
โดย สุขการเลยลูกเอ้ย
กูฮอดถือรางวัลที่หนึ่ง
โดยว่าเบา
กลัวได้ประตู
แบบแสน
ถือรางวัลที่หนึ่งนี่เฮาบ่มีโอกาสได้ถือได
โดย โดย
อันนี้ยังว่าเพิ่นช่วยดีดออันนี้เนาะ
โอ้สุขการเลยลูกเอ้ย
บุญคุณ ที่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างให้นี่ถือว่ายิ่งใหญ่อีหลีเด้ประตูเอ้ย
ดีใจแล้ว โดย
ยิ่งใหญ่มหาศาลเนาะ
มาละ
จักสิขอบบุญขอบคุณแบบใดจังสิเพียงสิพอเนาะ
โดย จะใช้พ่อเพื่อนนี่แหละพ่อถูกก็บ่มีหยัง เอ้ยเพื่อนช่วยกัน
เนาะ เอาเพิ่นมาพ
นะครับ โดย
ออยากให้น้องใส่เพิ่นไปกราบเพิ่นบ่ได้เนาะ
โดยโอ้ยบอกว่าจะใช้พ้นแต่พ่อก็ยังสิกราบพุ่นละ
<laughs> โอ้ยประตูอะบ่คือบ่ได้
โดย
นมมือเอาก็พอ <laughs>
โอ้ย ถูกแล้วเพื่อนก็อยู่ดี เพื่อนให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ได้เพื่อนกบกันให้มี เพื่อนให้เพื่อนร่ำรวยลูกเอ้ยตอนนี้ต่อไปเพื่อนก็
เฮาก็
นำกับเพื่อนก็เพื่อนทึกหลอกทึกเล็กให้ได้ไปบอกให้เพื่อนได้พอตู่ก็
ถึงรางวัลที่หนึ่ง
ขึ้นเรือนขึ้นชานแล้วดีนี่ครับ ให้พออะไรก็ดีบุกดีใจแล้วได้บ่าวแสนบ่าวเผยก็ ทุกสิ่งทุกสายก็อยู่ดีมีแห้งทุกคนไปเบิ่งไก่ก็ตลอดปลอดภัยลูกเด้อ สวัสดีสบาย
ได้
พ่อก็บ่เป็นบ่าวผู้ใดเห็นได้เราถึง
เด้อขนาดบ่เป็นเว้าได้นี่เนาะ
โดย
คันว่าเป็นเว้านี่จักสิส่ำใดเนาะ
โอ้สบายแล้วแหละนั่นแหละ เบาคือ
ขนาดบ่เป็นเว้ายังบ่ไกลหลายเด้อ
<laughs>
<laughs> ไปซะพี่น้องเพิ่นก็ยังครัวในอยู่ในกินอยู่เนาะ
โดย
จักหน่อยก็พากันกินข้าวพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็สิได้
เอากินข้าวกินน้ำก่อน
สิได้เพิ่งทั้งช้างในมื้อนี้น่ะ
โดย
เพราะว่าเช้านี้บ่ได้กินข้าวเลยมื้อเช้านี้มาชาวราชมาพี่เลย
นั่นแหละให้ชาวผู้ใดกินแต่ว่าเขาบอกใช้ว่าเพิ่นอยากกินข้าวเลยลูกเจ้าเฮ็ดได้มันเจ้าสั่งพอสิอยากถือคนพันตาก็บอกพอเฮ็ดนี่ถึงรถ
เพราะว่ายังบ่ทันได้นั่นพี่น้องเนาะเอามาพาวมื้อเช้านี่พาเวียกเข้ามา
ลูกนี่
ก็สิอาศัยทางประตูเพิ่นนั่นแหละมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
เอาไปรอเบิ่งอีกก่อน เบิดมื้อแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
ม่วนอยู่เบิดมื้อได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ນີ້ຄືຊິມ່ວນຢູ່ເບິດມື້ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງກ່ອນ ເພິ່ນເຮັດແນວຢູ່ແນວກິນຮອດໃສແລ້ວ. ໂອ້ ໂອ້ຍ ນີ້ເຮົາກໍຫຼາຍແທ້ນີ້ ໄປ ໄປ. ອໍ ຜູ້ໃສ່ທົ່ວໆໆໆເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໝໍ້ພົດປົວໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ນະ ດຽວກໍຢາກເຂົ້າ ດຽວກໍຢາກອອກ ໝານ້ອຍ ຫຼາຍເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອໍ ໂຕ ແນວນີ້ບໍ່ໂຕ ຄັກແທ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ແຊບບໍ່ແຊບເດ້.
ໂອ້ ບໍ່ແຊບກໍກິນຄືເກົ່າແລ້ວ ເກົ່າເນາະ. ບໍ່ແຊບກໍ ເອົານີ້ ເອົານ້ຳນີ້ ເອົານ້ຳຫຍັງນີ້? ເອົານ້ຳຫຍັງ ເອົານ້ຳນີ້.
ຕູ້ຈະກິນບໍ່?
ກາເຟບໍ່ ຄືມັນຫຍັງ? ເອົາເນາະ ກໍຕາມໃຈຜູ້ຢາກເດ້ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຄືຢາກກິນກາເຟວ່າຊິໄປອຳດ້ວຍໃຫ້ກິນບໍ່ຊະເນາະ.
ໄປຂ້າເຫັນກ້ອງວ່າຫຼົບບາດນີ້.
ກາເຟກໍໄດ້ບໍ່? ເອົາຈັກ
ເອົານ້ຳຫຍັງ?
ເອົາສາມບໍ່?
ເອົາແລ້ວ.
ບໍ່ ມາເອົາຕາມແບບໃຈມັກຮະ.
ມັນຈັ່ງວີດ.
ເອົາສາມບໍ່?
ໄປຈັກຄົນ?
ສອງ ແລ້ວກະປະຕູເອົານ້ຳໃສ່ ກາເຟກໍໄດ້ ກາເຟສາມກໍໄດ້.
ສາມບໍ່?
ແລ້ວກະອັນນີ້ ຕົວນີ້ນະ ໃຫ້ນ້ອງຄົນນີ້ອັນໜຶ່ງ ສີ່.
ແຕ່ຜູ້ໜຶ່ງໃນຄົວໄດ້ຊະ.
ຫ້າ ກາເຟກັນ.
ກາເຟເບິດນະ.
ກາເຟສີ່.
ກາເຟສີ່.
ອັນນີ້ ນີ້ໜຶ່ງ.
ແຖມນ້ຳກ້ອນ.
ແຖມບໍ່ໄດ້.
ແຖມນ້ຳກ້ອນບໍ່?
ແຖມນ້ຳກ້ອນ.
ນ້ຳກ້ອນກໍບໍ່ແມ່ນແຖມຕິ ເພິ່ນກໍຊື້ມາຄືກັນ.
ຊື້ຄືກັນ.
ໂອ້ຍ ຊື້ຄືກັນເລີຍ ສອບໜຶ່ງ 30 ເພິ່ນຊື້ມາແຕ່ພາລາ ເພິ່ນມາຊື້ແຄ່ນີ້.
ຂ້າບໍ່ໄດ້ແມ່ນຄົນບ້ານນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ແມ່ນເນາະ.
ຮູ້ອີ່ຫຼີເນາະ.
ເອົາ ມື້ນີ້ຫົກບໍ່?
ຮະ?
ຫ້າບໍ່?
ໃສ?
ກຳລັງໄດ້ຫ້າຈອກ.
ຫ້າ ຄົບບໍ່?
ເອົາເດີ ສອງ
ຫ້າແມ່ນແລ້ວ ຫ້າ
ສາມ ສີ່ ຫ້າ ນີ້ຫ້າ.
ນ້ອງສາຍຝົນເອົາບໍ່? ນ້ອງສາຍຝົນ ນ້ອງສາຍຝົນຢູ່ໃສ?
ຫ້າແລ້ວພໍບໍ່?
ນ້ອງສາຍຝົນເອົາຫຍັງ? ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພິ່ນນອນນະ ເພິ່ນບໍ່ກິນດອກ.
ເອົາຫ້າເນາະ.
ເອົາຫ້າກໍໄດ້.
ເອົາຫ້າກ່ອນ.
ສະຫຼອງລອງເມື່ອຄືນນີ້.
ເອົາແຕ່ກາເຟໝົດເນາະ.
ບໍ່ ອັນນີ້ອັນຕົວໜຶ່ງລະໃສ່ນ້ຳຕົວນີ້ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍພຸ້ນນັ້ນເດ້.
ເອົາເດີ ຈັບໃຫ້ແດ່ເດີ ຂໍຈັບ.
ເອີ ເນາະ.
ເຮັດທີ່ກະອັນນັ້ນເນາະ.
ເອົາເດີ ເດີ ຂໍໄດ້.
ທີ່ໄດ້ກັນຄົນດຸຄົນໝັ່ນນີ້ເນາະ. ອັນມັນຍັງບໍ່ໄດ້ພຽງພ້ອມ ແຕ່ວ່າຫາກໄປໄດ້ ຂາຍໄດ້ເສີຍເນາະ.
ຫາໄປແບບນີ້ແຫຼະ ເຮັດແນວໃດບໍ່ມີເຮັດແນວຫາ.
ຕ້ອງເຮັດໄປຊີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຖ້າບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ເຮັດບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງເຮັດ ຄົນເຮົາ
ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້
ຕ້ອງໝັ່ນ.
ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າອີກຍາກ.
ເປັນຄົນດຸໄດ້ແບບນີ້ນະ.
ດຸໄດ້ນີ້
ດຸອີ່ຫຼີ.
ດຸຫາເງິນ.
ດຸໝັ່ນ ໄດ້ໜ້ອຍຫຼາຍກໍເກັບນິດເກັບໜ້ອຍແດ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເປັນຕາແຊບຢູ່ເດ້ກາເຟເພິ່ນເນາະ.
ກາເຟບໍ່ຮ້ານໄດ້ນີ້ໄດ້.
ໄດ້ກາເຟເຂັ້ມຂຸ້ນນະດີເນາະ.
ກາເຟບໍ່ຮ້ານເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນກາເຟໄຮ່ຕຸກບໍ່?
ກາເຟ
ແຕ່ແຊບຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ. ກາເຟ ເອົາໃຫ້ຂ້ອຍແກ້ວໜຶ່ງກໍໄດ້ ກາເຟນະ ຂ້ອຍຊິລອງກິນເບິ່ງ ແຊບບໍ່ ເບິ່ງ.
ເອົາລອງເບິ່ງດູ.
ເອົາລອງກ່ອນ ເອີບ
ໃຫ້ລາວລອງ.
ທີ່ຊົມໄດ້ເນາະ.
ຊິມ ຊິມແລ້ວ ສາມາດ.
ເອົາ ຢ່າມັນຄວາມ ຊິໃຫ້ໃຜກໍໃຫ້.
ເອົາຊ່າງມາ ເອົາໄວ້ຊ່າງ. ເອົາປະຕູ ເອົາຕູ້ກ່ອນ. ລອງເບິ່ງຢູ່.
ໄດ້ມາເດີ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຄັກອີ່ຫຼີ
ຄັກອີ່ຫຼີ.
ຂອບໃຈເດີແມ່ຄ້າ ສະບາຍເລີຍ ແຊບອີ່ຫຼີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຊ່າງເພິ່ນມາເອົາເນາະ ເພາະວ່າຈັບກ້ອງ ຈັບກ້ອງ.
ຫຳໜ້ອຍຫຳ. ໂອ້ ແຊບແລ້ວ.
ແມ່ຄ້າປຸງເປັນອີ່ຫຼີເນາະ.
ມັນເປັນຄືອັນວ່າຫຍັງກໍ ໂອລ້ຽງບໍ່ ຫຍັງວ່ານະ. ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນກາເຟເນາະ.
ກາເຟນົມບໍ່? ກາເຟໃສ່ນົມບໍ່?
ເອີ້ນຫຍັງວະ ໂອລ້ຽງ.
ຍັງອີກ
ແບບວ່າເຮົາຊື້ກາເຟແລ້ວ ຄັນເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ນົມແລ້ວ ເຂົາເອີ້ນວ່າໂອລ້ຽງແຕ່ກີ້ນະ.
ຍັງອີກອັນໜຶ່ງ.
ແລ້ວເຮົາມາໃສ່ນົມ ແລ້ວເຮົາມາໃສ່ນົມມັນ ແລ້ວມັນເປັນກາເຟ ຄືກາເຟບູຮານເຂົາເຈົ້າ.
ບໍ່ໃສ່ນົມແບ້ເລີຍ ໄປຢາກນີ້ບໍ່ວ່າ.
ເອົາກາເຟບູຮານມາເລີຍໄປກິນອັນນີ້.
ເອົາຫຍັງ?
ກາເຟກັນ ຜູ້ຊ່າງຜູ້ໜຶ່ງເດ້.
ປົກກະຕິນີ້ ຫາສ່ວນຫຼາຍວ່າຈະກິນກາເຟ ກິນແບບບໍ່ໃສ່ນ້ຳຕານຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ສ່ວນຫຼາຍຂ້ອຍກິນແບບນັ້ນ.
ຜູ້ເພິ່ນເຮັດກັບເຂົ້າຫັ້ນເດ້.
ນ້ຳຕານບໍ່ຫຼາຍໄດ໋ນີ້ ເຂົາໃສ່
ຜູ້ເພິ່ນຢູ່ໃນ
ໃສ່ແຕ່ນົມມັນກັບ
ສ່ວນຫຼາຍວ່າໃສ່ ອັນນັ້ນ ກິນກາເຟດຳ ກິນກາເຟອັນ
ນ້ຳນົມເດ້.
ກິນກາເຟທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າ
ກາເຟເບີດີ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່
ກິນແຕ່ກາເຟເບີດີ້.
ກາເຟອັນຢູ່ນັ້ນນະ ອາເມຊອນ.
ອາເມຊອນກາເຟສົດ.
ກາເຟສົດ ກາເຟຂົມໆນະ.
ຊ່າງ ຕູ້ໆ ເອົາໄປໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນນະຄັບ.
ຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍກິນຂົມ.
ເອົາໄປໃຫ້ຜູ້ເພິ່ນຢູ່ໃນຫະ.
ໃຊ້ຈັກພັນແລ້ວນີ້?
ທັງເບິດຫົກຈອກ.
10,000 ບໍ່ນີ້? ແມ່ນບໍ່ຈອກ 10,000 ນີ້? ບໍ່ແມ່ນ 5,000 ບໍ່ນີ້?
ມາເອົາແດ່ ມາເອົາແດ່.
ຈອກ 5,000 ແຮງບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍ ແຕ່ຈອກ 10,000 ນີ້ກໍພໍແຮງ.
ຫົກໝົດນະ ຫົກຈອກບໍ່?
ຫົກຈອກ.
ກິນບໍ່ໄດ້ ເຕີມໄດ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່ນີ້?
ລຸບແມ່ຄ້າໄປດິ
ກໍໄດ້ເນາະ. ຈັກຈອກ?
ແມ່ຄ້າ ຫົກຈອກ.
ໝົດນັ້ນຫົກ.
ຖ້າເຕີມອີກກໍໄລ່ແບບໃໝ່ໄດ້ເນາະ.
ຊິໃຫ້ເຈັດກໍໄດ້.
ເອີ ແນວນັ້ນເນາະ.
ໂອ້ ຂາຍກັນໄດ້ແມ່ຄ້າແລ້ວກັນເນາະ. ຄ້າໄວ້ຄືບໍ່ຊອບ
ເອີ ລຸບລາຄານີ້ວ່າກັບເຮືອນລູກຜົວຮ້າຍໄວເດ້.
ເອີ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈ. ເອົາ ຊິໄດ້ໄຂມັນ ໄປຊື້ຊອຍເພິ່ນກໍມັນກໍຫຼາຍໂພດເນາະ ເອົາໄປແບ່ງຜູ້ອື່ນກິນນຳໄດ້ບໍ່? ໄດ້ເປັນຫວັດຄັບ.
ຫຼາຍເຕົ້າຢູ່ເດ້ເນາະ.
ໃຈ ຂອບໃຈ.
ເຕັມຕຶ້ງຢູ່.
ແຕ່ວ່າຖັງນີ້ແຫຼະ ຢ້ານຖັງແຕກ.
ບໍ່ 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 ຮັບປະກັນ. ໄປທາງໃດກໍຢ່າ ຊິໄປໃນຫ້ອງເຮົາຮັບໄດ້ ຮັບມາ. ແຕ່ກີ້ແຮງແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຊື້ ເພິ່ນເອົາເຊືອກອັນນັ້ນຫາ.
ນີ້ມີເຊືອກ.
ຮະ?
ເປັນສະເຫຼັ້ງ.
ບໍ່ ເວລາຢາກໄປຫັ້ນໄປນີ້ຍາກ.
ບໍ່ຖະໜັດບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ມາຊິໂອເຄກວ່າ.
ເອີ ໂອເຄກວ່າ ໄປເດີ ໄປກ່ອນ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ເອົາ ຂອບໃຈ ຂາຍເບິດໄວໆ ຈະໄດ້ໄຂມັນ. ເອົາ ສຳລັບ
ພໍໄດ້ຂາຍແຕ່ລະມື້ ຄັນມື້ໄດ້ແດດຫັ້ນ.
ເອີ ອາກາດຮ້ອນ ອາກາດຮ້ອນຈະໄດ້ຂາຍດີ.
ເອີ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ມັນແດດເນາະ ມັນຮ້ອນ ອາກາດມັນຮ້ອນເດ້ ຂາຍດີ.
ເຮົາກິນເຂົ້າກ່ອນບາດນີ້.
ກິນເຂົ້າໄດ້ເຮົາ.
ມາເດີ ມາເດີ.
ເຂົາກິນໄດ້ກິນນີ້ເຂົາ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ ອໍ ໂຕ ເຮົາເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາບໍ່ກິນນີ້ນະ?
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ກິນ.
ເອີ ໂອເຄ ໂອເຄ ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້າເນາະ. ປະມານ 4 ໂມງຈັກຕອນນີ້.
ມາ
ຄັບ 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 ມາ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສາມສີ່ມາເຂົ້າກິນນ້ຳຂໍເດີ.
ໂດຍ.
ດູທີ່ເຂົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າກັນເນາະ.
ເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕອນນີ້ເພິ່ນກະກຳລັງກໍ່ປູນ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວໄປມື້ນີ້ເນາະ ຖືວ່າໂອເຄແລ້ວບັດນີ້ ແລ້ວເຊົ້າແລ້ວແລງເນາະ <laughs> ມັນຕູ້ໂຈຍມື້ນີ້ ເພາະວ່າເຊົ້ານີ້ເຂົ້າມາແຕ່ເຊົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກຳລັງປະສົມປູນເທເສົາ. ອໍ ໂຕ ສຳລັບສີແຂງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແໜ້ນຕຶງໆ ເພິ່ນຊິເທປຸມເສົາເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງຊຽນເນາະ ວ່າຈັດລຳດັບໃຫ້ມັນໄປຕາມ ມັນທ່ຽງວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ມັນທ່ຽງຕາມເສື້ອກຽດຂອງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົວນີ້ໄດ້ແລ້ວຕົວນີ້ເນາະ.
เป๊ะๆ เลยพี่น้องเนาะ ทางหน้าบ้าน มันมีน้ำเที่ยง จับน้ำเที่ยง ซีมังกาซิง <laughs> น้ำยังใช้นั่นเนาะ ใช้น้ำหลายเนาะ <laughs> เพราะมันแหลดเด้
แม่น
ปูนมันดูดน้ำหลายเติบได้พี่น้องเนาะ เราต้องมาไว้คือว่าแหละ
มาไว้มันไว
เออ คันเฮามาไว้
บ่ได้มาไว้มันก็นาน
มันเป็นสอบผู้ใดนี่ เฮาบ่ทันเท เป็นสอบผู้ใด มาไว้ แล้วก็เทไปนำ มาแทกไปนำเนาะ มื้อมันบิดมันแข็งแล้วก็แม่นเฮ็ดคานต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนก็ยังบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเนาะ ก็อยู่เบิ่งนำเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำช่างเพิ่นเนาะ อันใดที่ว่าเพิ่นจัดแจงไปก็ให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ เฮาก็เบิ่งไว้นำเพิ่น คอยบอกแนะนำเพิ่นหั้นนะ เพราะเพิ่นก็บ่เคยคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ขอตัวไปก่อนพี่น้องเนาะ จบคลิปนี้ไปก่อน แล้วก็ติดตามเบิ่งชมนำกันใหม่ต่อไปอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สำบายดี